สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะ ก็พบกับคุณครูหวานเหมือนเดิมเลยนะคะ กับช่วงกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ วันนี้ค่ะคุณครูหวานก็มีใบงานนะคะที่สนุกสนุกค่ะนำมาให้เด็กๆได้ทำกันอีกเหมือนเดิมเลยนะคะ ก่อนอื่นค่ะ ไปดูวัสดุอุปกรณ์ในการทำกันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ วัสดุอุปกรณ์ในการทำนะคะ ก็จะมีนี่เลยค่ะ ใบงานนะคะ สีไม้ กระดาษรูปไข่นะคะ กรรไกรแล้วก็กาวค่ะ เด็กๆคะหยิบใบงานกิจกรรมสร้างสรรค์ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็เปิดตามครูหวานเลยนะคะ นี่ค่ะ หน้านี้เลยนะคะอ่าเป็นรูปภาพอะไรคะอ่าเจ้าเป็ดใช่ไหมคะ เป็ดน้อยนะคะ ให้เด็กๆนะคะใช้นี่เลยค่ะ สีไม้นะคะ ระบายสีให้สวยงามเลยนะคะ แล้วก็กระดาษรูปไข่ด้วยนะคะ ระบายสีด้วยนะคะ เมื่อระบายสีรูปไข่เสร็จแล้วนะคะเด็กๆคะเราก็จะใช้กรรไกรค่ะ ตัดตามขอบเลยนะคะ เมื่อตัดตามขอบเสร็จแล้วใช่ไหมคะ นี่ให้เด็กๆนี่เลยค่ะ จะได้แบบนี้ใช่ไหมคะ ให้เจาะรูตรงกลางค่ะ แล้วก็ฉีกเป็นนี่นะคะ ข้างๆแบบนี้เลย เห็นไหมคะ ก็จะได้แบบนี้เลย เสร็จแล้วปุ๊บนำไปติดนี่นะคะเด็กๆค่ะ นี่เลย ติดทับนี่เลยค่ะ เจ้าเป็ดน้อยแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าใบงานเสร็จแล้วนะคะ จะเป็นแบบไหนค่ะ เด็กๆคะนี่เลยค่ะ ใบงานเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะมีเจ้าเป็ดนะคะกำลังจะออกจากไข่แบบนี้เลยค่ะเด็กๆคะแล้วก็อย่าลืมค่ะ ตรงด้านบนนะคะ เขียนชื่อตนเองด้วยนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปคู่กับใบงานนะคะ ส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์ของครูก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ เด็กๆนะคะ อย่าลืมนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพของตนเองด้วยนะคะ คุณครูหวานกับคุณครูเปรี้ยวเป็นห่วงนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะเด็กๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ